กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคคือเก่าเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามโค้งสุดท้ายของคุณยายไล่ค่ะ คุณยายไล่สามศูนย์ค่ะท่านผู้ชม แตกห้างวดซ้อนค่ะ งวดที่แล้วแตกบนล่างค่ะท่านผู้ชม งวดนี้คุณยายไล่สิให้โตเด็ดโตดีโตใดนั่น ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่กับคุณยายไล่แล้วค่ะ เพิ่นก็นั่งท่าเฮาอยู่นี่เนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะคุณยายไล่ค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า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 
สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณยายไล่สามศูนย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะคุณยาย งวดนี้ เอฟ ซี เรียกร้องกันมาล้นหลามค่ะว่าให้มาติดตามโค้งสุดท้ายของคุณยายไล่สามศูนย์แหน่ ฉายานี่บ่ได้มาง่ายๆเดะค่ะท่านผู้ชม แตกห้างวดซ้อนค่ะ งวดนี้งวดที่หกค่ะท่านผู้ชม กะคุณยายฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
จ้าโอ้ยแม่ก็ฝันน่ะเนาะฝันว่าตะพานเนี่ยอุ้ยสูงสูงไหนตะพานมันสูงเออแม่บ่หันขึ้นแม่ยันตกขึ้นมาเลยยายขึ้นมาเลยเออเจ้าอ่ะขึ้นมาแล้วแม่ขึ้นไปว่าโอ้ยอย่าขับแห้งเด้ออย่าขับแห้งเด้อแม่วะอืม
ค่ะ
บ้านแม่ก็นั่งถ่ายเลยลูกแม่นั่งถ่ายขึ้นมาเลยอย่าจริงเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ขี่รถหยังคะคุณยาย
อีคุณยายนี่มอเตอร์ไซค์ลูกใส่ตะพานตะพานมาไงมันเลิกมันเลิกแม่ก็มาหันขึ้นขึ้นมาเลยยายขึ้นมาเลยแล้ววะอีนายผู้
มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
หญิงน่ะแล้ววะผู้ชายขับรถ
ค่ะ ค่ะ
บาทนี่ขึ้นมาอย่าทิ้งเด้อยายอย่าทิ้งเด้อโอ้ยแม่ก็แนมใส่แนมโคแล้วมันเลิกแห้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออบ่ทิ้งดอกบ่ทิ้งดอกโอ้หักวับลูกโอ้ย
โอ
โอ้ยแม่ให้ญ่บ่ตายดอกบาดนี้
ค่ะ ขึ้นไปสูงๆแล้วก็ตกลงมาต่ำๆอ๋อค่ะ
ขึ้นไปสูงตกลงมา มันจะเป็นหยังล่ะวะ
ค่ะ
แม่ก็บ่ฮู้เลยแต่ว่าเลขสูงตัวหนึ่งเลยลูกมันเลขสูงตัวหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ก็ได้หนึ่งแปดศูนย์ก็ได้เลยลูกเพราะว่าแม่ตกลงมาแล้วสูงตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ลงตัวหนึ่งก็ได้นี่หนึ่งแปดศูนย์ก็ได้นี่เก้าหนึ่งศูนย์ก็ได้ลูกแม่วะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมเอาอะไรอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์นี่อัดสามเลยบ่คะคุณ
อัดสามเลยลูกอุ้ยเอาสาม้ไปเดี๋ยวโว้ย
โอ สามหยังล่ะคะคุณยาย
สามศูนย์ก็ได้ตัว
อ๋อ สามศูนย์ อัดสามเนาะ
อัดสามเป็นไผแม่ติงแม่ก็บ่ติงแม่ก็ย่านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าติงเด้ออย่าติงเด้อตามนี้บ่บ่หันขึ้นน้ำเล่าหรอกแม่ย่านย่านอยู่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์นี่
ยายที่เอิ้นขึ้นรถนั่นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มคะคุณยาย
โอ้ยเขาก็บ่เฒ่าหรอกพอดีพองาม
อืม
อายุสี่สิบเล่าประมาณสี่สิบ
ค่ะ ผู้ชายเดะค่ะ
ผู้ชายนี่ก็บ่เฒ่าขับรถมอเตอร์ไซค์อันผู้หญิงบอกแม่ว่าอย่าติงเด้อย่าอย่าติงเด้อแม่แนมไปลุมมันสั้นกี่ดีเนาะโอ้เพิ่นว่า วับลงโอ้ยบ่ตายดอกกู แม่ใหญ่ก็ว่าบ่ตายดอกบัดนี้มันผิดได้มันยาวเติบไปตาพานนั่น
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหันใจหน่อยใจใหญ่เลยแม่ใหญ่นี่
ขี่รถข้ามสะพาน
ขี่รถขึ้นตะพาน
เออค่ะ
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบเขาก่อสร้างนะสะพานมันเขาเฮ็ดสร้างใหม่ๆมันบ่กว้างที่เราแม่ใหญ่ก็สิย่านไหนนี่
ค่ะ ค่ะ
เออ รถนี่เขาไปจังซี่เออ ขึ้นมาเลยได้ยายขึ้นมาเลยโอ้แม่บ่ขึ้นดอกมันสูงแฮง ขึ้นมาเลยยายขึ้นมาเลย
ค่ะ
ไปหอดครึ่งสะพานแล้วว่าอย่าติงเด้อยายอย่าติงแม่ก็นิ่งนิ่งใจเนาะแม่ก็นิ่งเออ
ค่ะ
เออกูจะบ่ติงเว้ย บ่ติง ฮักลงสินะ
ค่ะ
โอ้ยแม่บ่ตายดอก ลงที่ดินไหนอะ
ลงฮอดดินเลยแม่
ลงหอดดินเลยแม่ใหญ่ว่าบ่ตายแล้วแม่ใหญ่ว่า
ค่ะ
นี่ละมีความหมายตัวนี้ลูก
ค่ะ
มันบ่ตายดิบ่ตายตัวแม่
ค่ะ
บอกแม่เจ้าท่อนี่แม่ก็ย่านคือกัน
สะพานนี่คุณยายขึ้นสะพานเป็นแบบโค้งขึ้นสูงสูงบ่
อู้ นั่นล่ะแบบเขาเฮ็ดใหม่นะลูก
โอ
แบบเขาส้ร้างใหม่เนี่ยบ่ทันแล้วบ่ทันแล้วบ่ทันแล้วอืม บาดมันบืบปืบขึ้นสูงเด้ตำอีดนี่ให้แม่เออสะพานเป็นสีเนาะ เออเขาสิขี่รถแม่นบ่ ขึ้นมาแม่ใหญ่มาแม่ใหญ่ก็ลบหน้าลบหลังแล้วบ่อยากขึ้นเนาะย่านเว้ย
ย้านอื
มันเลิกแห้งแล้ว
ม
ตะพานก็ตะพานน้อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี่ ขึ้นมาเลยยายอีนายผู้หญิงว่าขึ้นมาขึ้นมาแม่ใหญ่นางสุดท้ายเรานางกลาง อีนายเรานางกลาง
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายเป็นผู้ขับรถ
ค่ะ
เออ อย่าติงเด้อหอดถึงสะพานแล้วไปติง แม่ว่า จ้าจ้าแม่ว่า
เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ เก้าห้าศูนย์
มันก็ได้อยู่แล้ว แม่ก็แปลว่านี่ตัวมันลงแล้วสูงตัวหนึ่งจักที่ถ่ายอยู่หัว แต่มันลงแล้วหนึ่งแปดศูนย์ก็ได้ลูก
ค่ะ
แม่แม่แปลได้นี่เออ เออบ้านนี้
แล้วก็สามศูนย์นำบ่คุณยาย
ฮะ
สามศูนย์นำบ่
สามศูนย์เราเอาเก้าห้าศูนย์เอาได้เลย
อืม
เก้าห้าศูนย์นี่มาแต่ไสคะคุณยาย
ว้าย ทำบิดสองห้าศูนย์แล้ว
มันขึ้นบ่บัด
โอ้โค้งโค้งแรกเนาะ
ข้องแรกก็ ก็สองห้าศูนย์ตัวแม่บอกนั่น
โอ้
เอาเก่ามาใส่ก็ได้
เพราะว่ามันขึ้นเนาะค่ะคุณ
ค่ะ
มันขึ้นเด้ลูก
ยาย ต่องวดคุณยายให้สองห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
เออ มันก็แม่นแล้วเด้นี่
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้ขี่รถขึ้นสะพานสูงค่ะ
เมื่อคืนนี่ทีล่ะ แต่ว่าพันเห็นหน่อยหน่อยก็ต้องมีหนึ่งอยู่แล้วลูกเอ้ย
เพิ่นก็เลยว่า ให้เก้าห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
น้ำกันหนึ่ง
บัดนี้เด็กน้อยฝันเห็นเด็กน้อยนี่
โอ้ยแปด แปดห้าศูนย์
ฝันว่าจั่งใดคุณยาย
ฮะ
ฝันเห็นเด็กน้อย
โอ้ยนางอ่ำต่ำเด้ว แม่ก็เล่นลูกแม่ก็เล่นน้ำทั้งผู้เพิ่นก่อสร้างเจ้าคือเบิ่นแล้วร้านเจ้าแน่โอ้ยมันสิย่างไปดอกจักหน่อยมันก็วิดดอกแม่วานสิอีโยนี่
อืมเด็กเด็กน้อยใหญ่ปานใดคะ
อีโยนี่ ลูกอีไผ่นี่ เอาแม่ขึ้นไปก่อนแม่ขึ้นไปสะพานนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออขึ้นสะพาน ร้านกูอยู่ไสนอบาดนี่อีโยอีโยอยู่อยู่น้ำลุยขี้ตมมาหมดหมดก่อสร้างเลยว่า เจ้าคือไปอุ้มอุ้มเอาหลานเจ้าแน่ยายบ่อุ้มดอกจักน้อยมันก็วิด มันก็วิดอีตะพานนั่น
ค่ะ
เออแม่แต่ว่าแม่ขึ้นไปตะพาน
ค่ะ
เออนี่ไม่หนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
บางนึงก็นั่งอ้ามต่ำแม่ยังสิขึ้นตะพานลูกอีสาตัวนี้เออลูกอีสามันนั่งอยู่กูไม่ได้ทำมันยังดอกกูขึ้นตะพานอีโยนน้ำกลน
เห็นเด็กน้อยนั่งอยู่แม่นบ่คะ
นั่งอยู่มันมีหนึ่งอยู่แล้วบ่มีหนึ่งก็มีศูนย์เท่านั้นแม่บ้านไดนี่เออ
มัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำมันก็หนึ่งอยู่แล้วมันอยู่แล้วลูกเอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วบ่ออกท้ายก็ออกหัวเด้อเถอะเบิ่งเด้อ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ารอบนี้ผู้เพิ่นใหญ่ใหญ่ดำดำผู้เก่าบ่มาแม่นบ่
เพิ่นบ่มาเพิ่นบ่มามีแต่พ่อใหญ่นั่นมาเก็บบักหอยกับแม่น่ะล่ะแปรข้าง
เพิ่นบ่ อ๋อ ค่ะ
สั่งแรกนั่น
ต่อวิกเนาะ
ค่ะ
เออต่อวิกนั่น
มีแต่พ่อใหญ่เพิ่นมาเก็บ
เพิ่นเอาบักหอยโซลี่แม่ใหญ่เอาบักหอยขมนี่เพิ่นบ่ได้ต่อไปก็สิเอาบักหอยขมนำแม่ใหญ่แล้วว่าก็ได้ตัว
ค่ะ
บักหอยใหญ่มันก็เป็นศูนย์ก็ได้ตัว
ค่ะ รอบนี้ผู้ใหม่มาเนาะ
หอยก็ห้า โอ้คันจะเอาเท่าก็เท่าเท่ายังล่ะเท่าห้าศูนย์เนาะคันจะเอาเนาะ
รอบนี้ ค่ะ ก็งวด
สองคน
ต่อ
สองห้าศูนย์ในไว้คนเดียวให้
ฝันต่องวดคุณยายไลเพิ่นก็ให้มาสามขุมเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมนี่ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปฝันต่องวดของคุณยายไลเนาะค่ะ
เด็กงามเลย
ก็มีอยู่ในคลิปก่อนหน้าเนาะค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมย้อนกลับไปเบิ่งค่ะ คุณยายไลเพิ่นก็ได้ให้ไว้ ตัวนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ คุณยายไลเพิ่นก็ฝันต่องวด ให้โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ทบทวนให้เพิ่นทบทวนตัวเลข
ทบทบทวนไปเลยทบทวนไปเลยเออ
ก็ให้คุณยายทวนตัวเลขให้ท่านผู้
คุณยายทวนเบิ่ง
เออ
ชมเราฟังอีกแหน่ค่ะ รอบหนึ่ง
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เก้าห้าศูนย์เออตัวนี้เอาเก่ามาใส่เนี่ยเพราะว่าสองห้าศูนย์นี่ครั้งแรกไหน
อยู่อยู่ในคลิปแรก
ค่ะ
อยู่คลิปแรกไหน
เนาะ อืมค่ะ
แม่จื้อได้อยู่เก้าบัตรเอาเก่ามาใส่แม่นบ่
คุณยาย คุณยายก็เลยจับเก้าใส่
ค่ะ
จับเก่าใส่
เพราะว่าได้ขึ้นสูง
อืมค่ะ
มันได้ขึ้นสูง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่ก็ลงไปอยู่นี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ๋อมันก็ถือปานไหนล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บัด
เนาะ
ค่ะ
บัดนี้สามศูนย์นี่คุณยายก็เอาขี่รถสามคนเนาะค่ะ
สามคนตกลงหลุม
ตกลงหลุม
กับ
ก็เลยสามศูนย์
สามศูนย์กันไว้
สามศูนย์สองศูนย์ก็ถือไปตัว
อื
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ม ค่ะ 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 ท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายไลหลายเนาะค่ะเนาะคุณแม่
โอ้ จ้า
ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขความฝันในโค้งสุดท้ายอยู่แล้วแม่นบ่
คงสุดท้ายลูกคงสุดท้าย
อยู่ อยู่แม่นบ่คุณแม่
แม่ว่าอยู่อยู่สามหลักสี่หลักนี่อยู่แท้จักอยู่ท้ายอยู่หัวกับแม่บ่ฮู้แล้ว
อื มค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะไปลูกไปให้ร่ำ
ค่ะ
ค่ะ
ให้รวยเด้อลูกเด้อสมสาสมลือ
ขอบคุณค่ะ
คือเสียงผ่าห้องเด้อลูกเด้อไปไสมาไสให้ได้เงินได้มุ่งมาดปรารถนาเด้อ
ค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายของคุณยายไลสามศูนย์เนาะค่ะ คุณยายไลสามศูนย์เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถอัดสามค่ะท่านผู้ชม เขาเอิ้นเพิ่นขี่รถ ขี่รถขึ้นสะพานบักสูงค่ะ มันก็ตกลงมาฮอดขี้ดินคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยแปลตัวเลขความฝันของเพิ่น เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ เก้าห้าศูนย์ สามศูนย์ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของคุณยายไล่กันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ